สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จันทร์หลอน นอนไม่หลับ รายการที่จะนำเรื่องลี้ลับ ทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อกันฟัง ซึ่งที่มาของแต่ละเรื่องที่นำมาเล่านั้น จะอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปค่ะ รายการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อความบันเทิงยามค่ำคืนเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และขอให้สนุกสนานไปกับรายการของเราค่ะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า แขกที่ไม่ได้รับเชิญ เราเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก และมีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ 17 ถึง 19 หอพักมีอยู่2ชั้น เราได้อยู่ชั้นล่าง ห้องที่2 หลังห้องเราเป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก วัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้านเต็มไปหมด และที่สำคัญคือ ร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ซอย3เวลาไปซื้อของก็ต้องยืมจักรยานเพื่อนที่หอขี่ไป เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของ เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเป็นประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เราปั่นไปซอยที่ 19 ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีสุนัขไล่กัด ไล่เห่าอย่างเอาเป็นเอาตาย มันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอย ไปเป็นซอยที่ 18 แทน ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่ 19 เลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก เราปั่นไปซอยที่ 17 ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่า จะเป็นเหมือนกับ2ซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เสียงเห่าสักนิดก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น มันดูรกร้าง มีต้นไม้ขึ้นรก ใบไม้ร่วงกองพะเนินในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่เพียงไม่กี่ห้อง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่คิดอะไร เพราะรู้ว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นมาเราก็ปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้เป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียงแมสเซจจากเพื่อนก็ดังขึ้น เพื่อนเราเป็นคนทักมา บอกว่าขอเปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกม แล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากแล้ว เราเปิดไฟในห้องไว้ ส่วนไฟในบริเวณอื่นยังไม่ได้เปิด ตอนนั้นเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันไปข้างๆเป็นหน้าต่างบานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ ซึ่งประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ตอนนั้นเราก็คุยกับปลายสายที่อยู่กันประมาณ 5-7 คน เพื่อนคนหนึ่งจู่ๆก็ถามขึ้นมาว่า เราอยู่กับใคร เราเลยบอกว่าเราอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เราเลยบอกเพื่อนว่า ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำเลย พอกลับมาปรากฏว่า เพื่อนปิดกล้องไปแล้ว กลายเป็นจอดำ เราเลยถามเพื่อนว่า ปิดกล้องทำไม เพื่อนเลยถามเราอีกว่า เราอยู่กับใคร เราก็บอกไปว่า เราอยู่คนเดียว เพื่อนก็ไม่วายถามย้ำอีกด้วยคำถามเดิม เราก็ยังยืนยันอีกครั้ง ว่าเราอยู่คนเดียวจริงๆ หลังจากนั้น เพื่อนเลยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำ เราวางกล้องไว้ แล้วมันฉายภาพไปที่หน้าห้องน้ำพอดี ระหว่างที่เรากำลังเดินเข้าห้องน้ำไป เพื่อนๆก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ใส่เสื้อสีขาว และกางเกงสีเทา ยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนก็เลยส่งรูปมาเป็นหลักฐาน ซึ่งเราเห็นแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อสายตา แต่ก็ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกัน ว่าสิ่งที่เห็นในรูปนั้นคืออะไร พอตื่นเช้ามา เราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เลยเอารูปให้แกดู แล้วถามว่า แกเคยเจออะไรแบบนี้บ้างไหม หรือรู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า แกดูได้สักพัก ก็ส่งให้คนที่อยู่ในร้านแกดูบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอเป็นคนอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างให้กับบริษัทสักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ที่อยู่ที่ซอย 17 อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับมาหาเธอเท่าไหร่ เธอทำได้แค่รอเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง เธอรู้ตัวว่าเธอท้อง เธอจึงรอแฟนเธอกลับมาหาเพื่อที่จะบอกข่าวดีกับเขา แต่แฟนของเธอกลับบอกให้เธอไปทำแท้ง ซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่ยอม แฟนของเธอจึงออกจากบ้านไป และไม่กลับมาหาเธออีกเลย และเพราะเหตุนั้นเอง จึงทำให้เธอคิดสั้น จบชีวิตตัวเองลงพร้อมกับลูกในท้อง ในวันนั้นเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมดเหลือแค่เธอคนเดียว เธอบอกกับเพื่อนว่า วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย และอยากพักผ่อน เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไร พอทุกคนออกจากที่พักไปได้สักระยะหนึ่ง เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ ก็ตอนเย็นย่ำหลังจากที่กลับจากที่ทำงานแล้ว เพื่อนของเธอจึงนำศพของเธอกลับไปยังบ้านเกิดเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอก็เฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายออกไปทีละหลัง จนตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่หลังเท่านั้น ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไป3 เดือนก่อนที่เราจะย้ายเข้ามาอยู่ หลังจากที่ฟังเรื่องของป้าจบ ในตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร กลับที่พักและใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่ ตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็น เราก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ เสียงดังมาก ซึ่งมันดังมาจากห้องน้ำในห้องของเราเอง ตอนได้ยินเราก็สะดุ้ง ยอมรับว่าตอนนั้นตกใจมาก แต่ก็พยายามทำเป็นใจดีสู้เสือ ทำเป็นว่าไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไป ขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปเดินมา เราก็แสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วนอนต่อ มีอยู่คืนหนึ่งก่อนนอน เราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริง คืนนี้มาบอกหวยเราหน่อยสิ เข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้หมด ซึ่งที่พูดนั้นคือพูดด้วยความโมโห โดยไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็ผล็อยหลับไป คืนนั้น เราฝันเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเราก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกออกจากที่นอน แล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นสักพัก แล้วก็หายไป หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูหน้าห้องอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนเสียงจะเงียบลง สักพักก็เห็นเงาดำๆ รูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง เธอพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่เหรอ เราตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้เลขมา2 ตัว พอเราตื่นมาตอนเช้า โทรให้น้องซื้อให้ เราก็ซื้อนะ แต่ส่วนตัวแล้วเราเป็นคนไม่ชอบเล่นหวย ก็เลยไม่ได้คิดจะซื้อเยอะ พอวันหวยออกปรากฏว่าถูก เราเลยโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้านเลย ขนาดมีวันหยุดยาวเรายังไม่กลับ พอไปทำงาน พี่ที่โรงเรียนทักว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆ หน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่า ไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นเป็นหายหาย แต่จู่ๆวันหนึ่ง เราก็นึกอยากกลับบ้านขึ้นมาเสียอย่างนั้น เราเลยเดินไปหาพี่ที่รู้จักกัน บอกเขาว่าเราอยากกลับบ้าน พี่เขาเลยชวนให้กลับด้วยกัน เพราะพี่เขาก็ว่าจะกลับวันรุ่งขึ้นพอดี เราก็ตอบตกลง เพราะมีเพื่อนกลับด้วยกัน ก็สนุกกว่ากลับคนเดียวอยู่แล้ว พอไปถึงบ้าน คำถามแรกที่ยายถามหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานก็คือ ทำไมผอมจัง แถมหน้ายังดูคล้ำมาก ยายเลยชวนเราไปวัดในวันรุ่งขึ้น ตื่นเช้ามา ยายก็พาไปวัดจริงๆ วัดนี้เป็นวัดป่า และเป็นที่เคารพนับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระก็พูดขึ้นมาเลยว่า โยมพาใครมาด้วย เราก็หันหลังกลับไปมอง ก็ไม่มีใคร พระก็พูดอีกว่า โยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วยนี่ เราเลยลองเชิงพระรูปนั้น ถามว่าที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง และตามเรามาจากไหน ท่านตอบว่า เป็นผู้หญิง ตามมาจากที่ทำงาน เราเลยถามไปอีกว่า แล้วเขาต้องการอะไร ท่านก็ตอบว่า แล้วโยมไปพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพัก แล้วก็จำได้ว่า เราเคยบอกเขาว่า เขาอยากได้อะไรก็จะให้ พระท่านเลยพยักหน้า แล้วบอกว่า นั่นแหละคือเหตุผลที่เขาตามโยมมา เราเลยถามพระท่านไปอีกว่า รู้ไหมว่าเขาต้องการอะไรจากเรา ท่านเลยบอกว่า เขาต้องการชีวิตโยมนั่นแหละ แต่ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงคาด โยมป่วยบ่อยใช่ไหมช่วงนี้ พอพระท่านถามถึงตรงนี้ เราก็ตกใจนิดหน่อย ก่อนจะตอบออกไปว่า ใช่ค่ะ ท่านเลยพูดว่า ไม่แปลกหรอก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ถึงตอนนี้ยายก็ถามขึ้นมาว่า พอมีทางแก้ไหม พระท่านเลยตอบว่า มี ทางแก้ก็คือ ให้เราไปรดน้ำมนต์7 วัดภายในวันเดียว แต่ต้องทำภายใน3 วันนับจากนี้ ไม่งั้นได้ตายจริงๆแน่ ถ้าทำสำเร็จ เขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายก็กลับบ้านไปในคืนนั้น พอตื่นเช้ามา ตากับยายก็พาไปรดน้ำมนต์7 วัด หลังจากนั้นมา เราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย รายการจันทร์หลอนนอนไม่หลับ จะมีทุกวันจันทร์ใน2รูปแบบ คือการ live stream ในเวลา 3 ทุ่ม หรือลงคลิปในเวลา 4 ทุ่ม หากใครที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับเหล่านี้ สามารถกด subscribe ช่อง YouTube HOKU Ch และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเนื้อหาต่างๆของช่องได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวลี้ลับ ความยาวประมาณ 10-20 นาที ที่ประสบพบเจอด้วยตัวเอง หรือได้รับการบอกเล่าต่อมาอีกที สามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยายใต้คลิป เพื่อให้โฮคุได้นำมาเล่าต่อแบบนี้ในโอกาสต่อไปได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ผีใบ้หวยรอบเตียง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ